โอ้ย
ตัวเดียวเองเหรอ
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
แค่หนึ่งแค่หนึ่ง พอแตก น้องเลยนะ
ก็แตกก็แตกก็แตก
ผมอยู่
มันมี
เฮ้ย
ข้างนอก
สไนอ่ะ
ไอ้เหี้ยคายิงก่อแตกแล้วยิงตัวไม่แตก
อันนี้ก็ตีไทยป่ะแล้ว
สวัสดีครับทุกคนใกล้เข้ามาเต็มทีแล้วครับกับภาค Vanguard ภาคใหม่ที่จะย้อนไปยุค World War นะครับคลิปนี้ผมเลยเอา snipe ในยุค World War กลับมาเล่นนะครับเป็น Kar98 จากภาค Modern Warfare นะครับปืนนี้นะครับมันจะอยู่ในหมวด Marksman นะแต่ว่าความแรงกับระยะ damage ของมันเนี่ยก็เหมือน snipe ทั่วไปเลยนะครับโอเคทุกคนน่าจะรู้จักปืนนี้กันเป็นอย่างดีแล้วเรารีบมาดูของแต่งกันเลยดีกว่านะครับบาเรลผมใส่เป็นตัวที่ยิงระยะได้ยาวที่สุดนะครับ Singuard Custom ตัวสุดท้ายเลยแล้วก็ Monolithic นะครับเก็บเสียงตัวเพิ่มระยะ damage เหมือนเดิมอันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นปืนของภาค Modern Warfare หรือ Cold War ครับมัน <laughs> ยังไงมันก็ต้องใส่นะเกมมันทำให้แบบว่าเราแต่งของยังไงมันก็ต้องมีไอ้ตัวเนี้ยมันก็แบบน่าเบื่อแต่ว่าก็ต้องใส่นะครับแล้วก็ Tac Riser ช่วยเล็งเร็วนะครับ optic เป็น sniper scope นะครับถ้าเราไม่ใส่เนี่ยคามันจะเป็น iron sight อย่างนี้เลยครับถ้าเราแต่งงี้นะครับก็จะเป็นเซตของพี่เทพ pro player ชาวจีนจะใช้กันนะครับ <laughs> ก็คือแบบไม่ต้องใส่ scope ก็ยิงกันได้แล้วก็สต็อกนะครับใส่เป็นท้ายเล็งเร็วอีก1ชิ้นนะครับมีเล็งเร็ว2ชิ้นแล้วก็เพิ่มระยะ damage 2ชิ้นนะครับแล้วก็ช่วยเล็ง1ชิ้นเซตนี้นะครับมันก็จะทำให้คาเนี่ยคล่องมากๆแล้วก็ยิงแรงแถมเป้านะครับก็ไม่คูณลึกเกินไปแล้วก็ไม่ตื้นเกินไปนะครับอยู่ในระดับกลางๆนะคูณ7นะครับโอเคเดี๋ยวเราตามไปดูในเกมมาต่อเลยว่า Kar98 เซตนี้นะครับจะเล่นได้มันขนาดไหนไม่ผิดหวังครับคลิปสไนสนุกแน่นอนเหมือนเดิมนะครับ ไปกวนชาวบ้านเหรอคุณเจเลีย
TV station.
ตาแรกเขาเรียกว่าดูเชิงให้เหล่าเซียนดูเชิงกันว่าตาวันนี้จะมาโยนหรือว่ามาเอาจริง โอ้โห มาทำอะไรกันเอาวัยรุ่น
ไอ้ทีโฟ
ของผมของผม
เฮ้ยไม่พังเว้ย ไว้ตีหนึ่งมีข้างล่างอีกตีหนึ่ง ลงกับเราเนี่ยแหละลงในอาคาร
ล่างผมเลยข้างล่างผมตรงนี้
โอเคขอเอาปืนก่อน
ผมไม่มีปืนช่วยใครมีปืนไปช่วยเหมียวอ่ะ
มาเดินเนี่ย
อุ้ย
<laughs> นัดเดียว เฮ้ย
เอ็กโซติกกว่า
โอ้นัดเดียว ตีใหม่ตายอีกสองอ่ะ
เอ๊ะบ้านพี่แย่ทำไมอ่ะ
คุยใครวะนะ
เหรอ
เพราะว่าก็คิดว่า
ไม่เอาไม้ออกสักหน่อยวะ
แบบพวกเรา
นึกว่าแจ้งเพื่อนโอ้โหบ้านใครวะ
อ้าวเอฟพี่รู้เหรอ
ยิงหน้าบอตี้เดี๋ยวปะ เฮ้ยมีบนหลังคามี
ปรับแล้ว
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
เหลือในตา
โอเค ทำไมมีกระสุนข้างนอกเข้ามาด้วยวะ
โอ้เกือบตาย
เฮ้ยนี่ไงตีใหม่ข้างนอกตรงฮอผมจอดอะตรงหน้า
ซื้ออยู่ได้แบบซื้ออยู่ได้เราซื้อโหลด
ไม่มี
โอ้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 โหมีคนดันเข้ามาอีก
ได้สอง
ไอ้ที่เยอะจังวะผมโดนข้างนอกยิงโดนตัดมันโหลดแล้วนะ
ตาย มาดิที่ ไอตีใหม่ตายสองนะอุ้ยอ้าวโอ้ ไอตีเจแปนตายสองละ มันเปิดเดซเซเลนมาหาผมเลยวะอันนี้เหรอวะกูแหลก
เราซื้อโหลดได้นะไปเล่น
ไม่มีช็อปตรงนั้น
เพื่อนมันอยู่ใกล้ๆอะในคิวแคมมาก
มันตึกน็อกใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
น่าเหลือตัวเดียวอะ หรือ
นี่คนเยอะจังวะแถวนี้ อ้าวอยู่บนหอแล้วเหรอ
วันนี้ก็มี
เห็นแล้ว มันจะโดดแล้ว
ก็แตก เนาะ
ขวาล่าง
ชนล่อนมา ชนล่อนเจ็บ
ยิงไม่โดน
เขาแตกเขาแตกวันช็อตน็อก
ทำ
ไหนวะ
เฮ้ยหลังยิง
เฮ้ยหลังยิงพี่
เอาวะล่ะเข้าก่อนนั้นหนึ่งเฮ้ยทำไมเข้าก่อวะระยะนี้
ไกลเกิน เอาต่อได้นะตีนะ
มันจะขับมันจะอ้อมขวาไปอ่ะ เราวิ่งไปเลยได้มัน
ทำก่อนนึง น็อก เฮ้ยริม
ฝั่งตรงข้ามฝั่งตรงข้ามสองตัว
ข้างน้องหนึ่ง
เก็บตายหมด
ถ้ามันยืนอย่างนั้นมันนะ
เอาเฮียลืมเก็บปืนเอางาน
เหลือ 47คนอ่ะไม่ใช่รถไม้จะระเบิดแล้วอ่ะ
ทำไมเหลือน้อยจัง
เราต้องไปเอาตังค์
ห้องนี้มันเดือดอย่างวะ
ไม่เปลี่ยนรถกัน
ว้าว
มุมนี้หน้าแตกจัด
มิสไซล็อก จากข้างบนจากข้างบน
มีเข่าปะ
มิสไซล็อกมาจากข้างบน
เฮ้ย
สองตัวสองตัว น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
โอ้ย
ก็แตกก็แตกน็อกหนึ่ง
โอ้ยข้างหลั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 งโอ้โห
โอ้ผมโดนตันว่ะ
เอ้า
ที่นั่นน้องหนึ่งนะ
เนี่ยโดนตันนานชิบหาย
ไว้
สวย เหลือขวาใช่ปะ
ขวาที่ยิงยอดอะตายแล้วมันตีเดียวกันมั้ย
ไม่ดิตรงนี้เหลืออีกตัวหนึ่งนะ
มันไว้เลยอะ ผมตายยิงตายแล้ว
อ๋อ
ตรงไหน
โอเค
เฮ้ยรถมานี่ อุ้ยไอ้เหี้ยมันเอาคายผมบนรถมาดิ มาดิเข้าตัวไปดิ มาดิก่อแตกไปดิ มาดิไอ้เหี้ยไม่โดน
ยิงไม่ได้
โดนอีกตัวหนึ่ง โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหี้ย
มีคนลงเหรอมันทิ้งเพื่อนลงไว้
ไม่ลงมันยิงในรถแอร์ไตมาเฮ้ยนี่ไงลงคนหนึ่งตรงแอร์ไตอ่ะ โอ้บุญที่ฉันมี อ่า LTY เฮ้ยมาร์ค 100% ตัวหนึ่ง
ใช่เหรอ
ที่นี้ <laughs> มันทาบตั้งแต่แบบอยู่หลังหินอะ
โอ้ชัดเลยเฮีย
มันทาบตั้งแต่อยู่หลังหินอะตัวหนึ่งอะ
ชัดนะชัดนะชัดนะ
พ่อมึงอ่ะ
ชัดนะชัดนะ
อามุยปะอามุยปะ
โอเค
ชัดแจ๋วเลยเหี้ย
คามุย fuck this shit I'm out
ไอ้ สัตว์
fuck this shit I'm out มาร์กว่าแล้วเพราะมาร์คเห็นคนเหลือน้อยแต่ผมไม่อยากพูดด้วย
อุ้ยเดี๋ยวว่ะมีโหลดให้ด้วย ขอบคุณครับไอ้
วิ่งโล่งๆ
สวัสดีครับ UV สวัสดีครับ
สองตัวนะ
โอเค
เปี้ยง ไปโดดว่ะ เนี่ยบ้านนี้ด้วยคนนะ
อ่า
เฮ้ยอย่าวัดตะไนกันก็มา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใกล้เนาะ
เฮ้ยในบ้านมีอีกในบ้านมีอีกโอ้โห ในบ้านผมนะ
ในบ้านชั้นสองปะ
ไม่รู้อะ
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
รถมาที่มี
สิบล้อมา รถตี้ใหม่นะมา3 คัน
กดรถได้นะผมมีซีโฟ
โอเค10 ล้อก็แตก10 ล้อก็แตก
โอ้
สวย
โห
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง ก็แตก มาดิวา มาเปล่า
อ้าว
หายละ
มาเปล่าเรามีหอป่ะ ยัดต้องชุบ
วิ่งไปละขึ้นมาขึ้นมา
ชุบ ยัดช็อตนี้ยัด เฮ้ยเฮ้ยยัดยัด แหลก10 ล้อ
ซื้ออยู่ฮะ
ไอ้เหี้ยแม่งสไลด์เร็วที่ผายอ่ะยังหลัง แบบกดลงไม่ทันเลยเหี้ย มายังวะ
ที่เก่าลงนะ
ไอ้เหี้ยแม่งไหลเร็วขนาดนี้เหรอวะปกติแม่งไม่เร็วขนาดนี้
ตรงนี้เต็มที่เลยอะตรงเนี้ย
เดี๋ยวไปเอาโหลด
ไปที่
ไปเอาโหลดไปเอาโหลด
โอเค ที่เก่ามีนะ
ลงมาแล้วลงมาแล้ว
นั่นน่ะลงมาละ
ระวังเพื่อนมานะ
ทำไมเหลือคนน้อยจังเลย
เปี้ยงโอ้โหหลบหลังโหลดก็ไม่รอด
เฮ้ยเหมียวเหมียวหลังบ้านตัวสองตัวสองตัวสองตัว สามตัวละ ตาย
ตรงนั้นฝากอ๋อไม่มีร้านค้าใช่ไหม
มันบอก what excuse me
ย้อนลืมซื้อชุบนะ
ผมเล่นมอไซค์ดีกว่ามอไซค์มันได้
โหพี่มี
ย้อนเราดันไม่ได้ย้อน
บาร์ได้ละ
ที่นึง
เราดันไม่ได้เราดันไม่ได้มันกำลังมาย้อนเราขึ้นไปเล่นบนหลังคาเราได้ฟรีเดี๋ยวย้อนเล่นละสองก็ได้ถ้าไม่อยากเล่นบนหลังคา
ไป เนี่ยมีรถใช่ปะ
มีไปเลย
ต้องมาช่วยอ่ะตรงนี้ท็อปตี้ว่ะโกสามว่ะ
โอเค
เลี้ยวเลี้ยวเลย
โอ้
โอ้มันซ้อนกันดีเอาดาคอน
ได้ป่าวะเนี่ยไอ้ยากเยอะวะโดนบด
ที่นี้เล่นเป็นที่เป็นไอตัวนี้มัน
เล่นซ้ายก่อนได้พี่เล่นซ้ายอ่ะ
โหไม่มีเซลล์หรอวันนี้
ทันปะ ไม่ได้ว่ะพี่
มันน่าจะมาว่ะอย่าเลยมันมาเร็ว
แบบที่ดีสุดเลย
โอ้โหเฮียมันโดนตันเลย
ไม่มีก่อนเหลือสักใบปะ
ผมมีครับนี่ ปั๊บ let's go let's go let's go ไปปาร์ตี้แล้วต่อเลย
ซ้ายล็อก
ไม่มีตายล็อก
ข้างหน้าข้างหน้า
ซ้ายซ้าย
อยู่ให้
อู้อู้กระสุนแม่งยังตามมาเลยเลยเฮีย
ตัวเดียวครับตัวเดียวครับ
อุ้ยอุ้ยสองตัว โอ้โห
ที่ใหม่นะโค้ดนะ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป ไม่เคยเล่น
สวย
พอแตกแล้ว
โกดังป่ะวันเนี้ย
ดำอะไรใช่ไหม
ใช่ใช่
โอ้โอ้
อุ้ย RPG ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
บ้านนี้ RPG
มันยิงฮอโอ้มัน RPG ฮอ
น็อก
แต่ได้ให้ย้อนแตกก็ได้
มันดำมาคนเดียวมันดำมาคนเดียว
สามตัวข้างหน้าสามตัวเหี้ยปืนควยแล้ววะ
โอเคโอเค
ไม่เหมียวบล็อกไว้ไม่เหมียวบล็อก
โอ้ลูกซอง
ก็แตกหนึ่งก็แตกหนึ่ง
หนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ยข้างหน้าเลย
ก็แตกแล้วตัวเนี้ยก็แตกแล้ว
เจ็บมากเจ็บมากย้อนเจ็บมาก
กระสุนผมหมด
ไอตัว
โอ้หมดพอดี
เดรดเมื่อกี้
มันอยู่ไหนอะมันจะดีมากเลย
อยู่ในบ้านครับในบ้านในบ้านมัด
โอ้ถ้าเป็นสวิตช์แม่งไอ้นี่แตกนะเว้ย
ในบ้านเนี่ย
แล้วมีเกาะปะ
กระสุนหมดแม่งเลย โดนเกาะ
มีคนเล่นโดนอยู่นะ เฮ้ยคัตเตอร์ จับบนเขาจับบนเขา ซ้ายมือเลยอ่ะซ้ายมือเลยอ่ะ
ใส่กระสุนก่อน เดี๋ยวคัตเตอร์มันดักไว้ รถมารถมา
ผมต้องไปเก็บเกาะว่ะแป๊บนึงนะ ตัวโคตรแห้งเลยเฮีย
บ้านนี้โกดเหรอ
น่าจะโกนนะตัวโลเวอร์บนเขาก็มีนะ น้อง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  เพื่อนมันลงเนี่ยนะเหมือนโหลดมาตกตรงมาส้มอ่ะ
เฮ้ยทำอะไรอ่ะ โอ้มึงนอนทำอะไรวะ
อีกเกาะว่าตัวนั้น
ก็แตกตัวนึง
น็อกน็อกขวาขวาขวาน็อกสามตัวสามตัว น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง อีกตัวนึงก็แตก มีคนยิงให้
เลยตรงนี้ นอนอยู่นอนอยู่ มักเขียวเลยนอนอยู่
ไม่เห็นว่ะอ๋อวิ่งออกแล้ว
ผมยิง
มันมี
เฮ้ย
ไม่ได้
สไนอ่ะ
ไอ้เหี้ยคายิงก่อแตกแล้วยิงตัวไม่แตก
อันนี้ก็ตีไทยป่ะล็อกสาม
โอ้ยเฮ้ยสองตัว น็อกไปหนึ่งนัด
เฮ้ยรถทำตัวดีหน่อยพี่อ่ะ เฮ้ยโอ้ยมาดีช่วงหลัง
หมดแล้วใช่ไหม
เฮ้ยนัดสุดท้ายคัตเตอร์
โอ้ ผมเก็บก่อน
เฮ้ยยังหน้ามาร์ค คอแตกคอแตก ฝึกโผล่ไปด้วย
ครับ
เอ้ยมันระยะนี้มันให้ตายไม่ได้หรอวะเฮียโดนระดับอกขนาดนี้
ซ้ายมีนะ
มีคนยิงใส่ airport อยู่แล้วกลับ
ข้างหน้าเราเลยล่ะน่าจะเพียบเลย
มาวะ
หน้ามาร์กตัวหนึ่ง
ซ้ายขับโลเวอร์มาพี่
มันยิงใครวะ เนี่ย
น็อก
เจ็บตัวนึงเจ็บตัวนึง ผมเอารถตามมัน น็อกเลยนะ น็อกสอง
ก็แตกก็แตกก็แตก
โอ้แกงนี้เล่นคาวเลยวะ ไม่เหมือน
มากม่วงมากม่วงมากม่วง
ลาน airport มีป่าวะ นี่ไง
พอร์ตมีคนนึง
ไอ้เหี้ยเดินตรงๆยิงไม่โดน
อ้าวมันข้ามมาแล้วเหรอวะ
แตกไปแล้ว
มันเข้าใจเลยได้เพราะยังไงมัน
เออ เดี๋ยวเอาลงมาสองก่อนนะค่อยแบ่งตังค์
โอเคโอเค
ให้ผมไปขึ้นสลิงนี้ดีกว่า
นี่ไงสลิง รักจัด
รวมตังค์ซื้อรถหน่อยได้ไหม
สวย ช็อปไหนดิช็อปนี้ก็ได้ไปข้างล่าง
ทีโฟก็ได้หาเลือดเต็มไป
โยนตังไว้นะ
ถ้าผมไปส่งสะพานหน่อยดิ ตรงเนี้ยมีนะ ฝั่งไหนวะ
ขวามือเนี่ยนะใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่มันยิงกันอยู่อะ
เฮ้ยมีต้องหอแล้วต้องวนกัน ซ้ายมือเราเมื่อกี้เหมียว เห็นไอ้หอแดงปะหอเดียวเลยอะ
อ๋อ
มาไม่ก่อให้เนี่ยย้อนคนละ
คิว
ข้างบนไม่มีอะ
อยู่ข้างหลัง เฮ้ย
เอ้ยยิงไม่โดนได้ไงอะอะไรวะ
เอ้า
เนี่ยเย็นเนี่ยยิงไม่โดนแบบ ผมแอร์ไซด์ลงฮะ
ไป
ไปซ้ำเลย
สองตัวนะ ชุบกันอยู่
เอาเหรอ ช่วยแล้ว
โอ้โหไม่น่าไปแรกรอบสองเลยมันก่อแตกแล้วอีกตัวหนึ่งปั๊มเลือดอยู่เอาเลย
ขึ้นยังไงวะเนี่ยตรงเนี้ย
โคตรเกลียดเลยว่ะพวกนี้
อดีตไอ้สัตว์ไฟ
รอ
โหชุบกันเร็วเหลือเกินคิงด้วย
ซื้ออยู่ฮะ มีในหมู่บ้านคิงอ่ะคิงปลอม แล้วก็มีตรงนี้ไม่รู้ตัวหนึ่งครับ
โอเคครับ
ลอดลงสูงได้ไหมอ๋อในห้องน้ำมึงเก็บคิงได้อยู่ในห้องน้ำเลยนะ
มันใช่นะ
โอ้กระบองไอ้เหี้ย สองที
เรียกไซเลนเต็มเลย
ขวาฟรีได้แล้วพี่น้องหนึ่ง รถก่อน
เอาหัวตัวท้ายตรงนี้
แล้วก็บนเขาฝั่งเนี้ย
ผมว่าบ้านตรงนี้มีว่ะ
เขาเนี้ยมี
หมู่บ้านนี้มีหมู่บ้านหน้ามาร์กยิงกันอยู่
โอเค
ลองสไนเขาฝั่งนู้นนะมันมี
เออ
โอ้ บ้านฝั่งนู้นฝั่งนู้น
น้อยหนึ่งน้อยหนึ่งน้อยหนึ่งเลยตัวหนึ่ง
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ฝั่งผมบ้านผม
โอเคน็อกสอง
ว้าย น่าจะตี3 2
ฮอเหลือเยอะป่ะพี่
80
มันอยู่ฝั่งเนี้ยมันอยู่ฝั่งเนี้ยเพราะมันอยู่ฝั่งขวาสุดเลยมันเล็งสไนแล้วก็บ้านข้างหน้าบ้านข้างหน้าตรงนี้
ไปด้วยดิ
ตีหนึ่งเราข้างล่างข้างล่างสี่ตัวเลยข้างล่างสี่ตัวเลยหน้ามาร์ค
โอเคโอเค
น้องหนึ่งน้องหนึ่งน้องสอง
นั่นหนึ่ง ตัวเดียวตัวเดียว
ซ้ายหรือขวาซ้ายหรือขวา
ตัวนี้ต้องเป็นของผม
มันชุบตัวเองเฮ้ยเอ้ยไม่ได้เลย
ตัวท้ายต้องซ้ายว่ะยอด
no ได้เลยตัวหนึ่ง
ตัวสุดท้าย
มันเอาผมลงฮอเลยอ่ะแล้วยิง คายิงไม่ได้เยอะเลย เลขที่เหรอ อ๋อนี่ทานดับใช่ปะ